ประทับตาจะอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน่อยมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกค่ะ เส้นนี้หนึ่งบาทหัวใจเก๋ๆทองไทยแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันนะ เดี๋ยวหน่อยจะชั่งน้ำหนักให้ดูค่ะ มันก็จะเป็นใบรับประกัน โอเคค่ะ ได้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย